ตำรวจบุกค้นบ้านประธานสโมสรดังไทยลีกภาคเหนือหลังพบพัวพันเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกค้นบ้านประธานสโมสรดังไทยลีกหนึ่งย่านภาคเหนือหลังพบหลักฐานพัวพันเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์พร้อมตรวจค้นบ้านพบทรัพย์สินมีค่าจำนวนมากรวมมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านด้านประธานคนดังกล่าวยังให้การปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้จะพบพยานหลักฐานบางส่วนในที่พักโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายโดยมีการเปิดเผยจากพลตำรวจตรีธินกรระบุว่าจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ให้บริการเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ที เอส เก้า หนึ่ง หนึ่ง ดอท คอม ลักลอบให้บริการพนันฟุตบอลไพ่บาคาร่าและการพนันออนไลน์อื่นๆผ่านทางเว็บดังกล่าวตรวจสอบพบว่ามีจุดแอดมินอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ปราจีนบุรี สระแก้ว นนทบุรี บุรีรัมย์ และกรุงเทพมหานคร โดยพบว่ามีความเชื่อมโยงกับประธานสโมสรฟุตบอลในภาคเหนือจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ หลังจากนั้นได้นำหมายค้นของศาลอาญาเข้าตรวจค้น พบทั้งประธานสโมสรและกลุ่มผู้เกี่ยวข้องตามจุดต่างๆ โดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำเป็นทั้งกลุ่มแอดมิน ชักชวน กลุ่มบัญชีม้า และทำหน้าที่ด้านการเงิน โดยมียอดหมุนเวียนกว่า สิบ ล้านบาทต่อเดือน นอกจากนั้น จากการตรวจค้น พบทรัพย์สินมีค่าเป็นของบุคคลดังกล่าวจำนวนมาก เช่นบ้านหรูและรถยุโรปจำนวนหลายคัน รวมมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท โดยจัดทำบันทึกตรวจสอบไว้ และจะดำเนินการขยายผลเครือข่าย หากพบว่าเป็นความผิดมูลฐาน จะได้ดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่แยกดำเนินคดี ตามความผิดที่ปรากฏ โดยประธานสโมสร พบตัวที่หมู่บ้านหรูในจังหวัดเชียงใหม่นั้น ยังให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้จะพบพยานหลักฐานบางส่วนในที่พัก แต่เนื่องจากยังไม่มีหมายจับ จึงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับประธานสโมสรคนดังจากภาคเหนือ ที่ปัจจุบันทีมเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของเมืองไทย เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับความผิดยาเสพติด โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ และเคยถูกออกหมายจับดำเนินคดีครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินคดี สะเทือนวงการฟุตบอลไทย เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ประกาศลงชิงตำแหน่งบริหารฟุตบอลไทย เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานทีมชาติไทย ประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ลั่นพูดจริงทำจริง พร้อมเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทย ประกาศชัด ภายใน สี่ ปี ถ้าไทยไม่ได้ไปบอลโลก พร้อมลาออกทันที พร้อมจุดยืนสี่ข้อพัฒนายกระดับวงการฟุตบอลไทย ถูกต้อง เที่ยงตรง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ซึ่งตอนนี้ปิยพงษ์ผิวอ่อน กลายเป็นคนที่สองที่ประกาศลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทย โดยก่อนหน้านี้ บังยี ประกาศชัดจะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยด้วยเช่นเดียวกัน